สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกคนจากบ่าวเชษฐ์กินเที่ยวตะลอนทัวร์นะครับ ตอนนี้ผมก็อยู่ที่ วัดถ้ำแก้วกาญจนาตำบลเขาน้อย อำเภอท่าม่วงจังหวัดกาญจนบุรีครับ เป็นวัดอยู่บนยอดเขา วิวบรรยากาศสวยงามมากๆเลย นี่ซูมให้ดู อันนี้คือถ่ายจากบนยอดเขาลงไปข้างล่างครับ วิวสวยมากๆ มีสมเด็จองค์ปฐมสีขาว สวยมาก นี่มีโรงกาแฟด้วยโรงกาแฟถ้ำแก้ว อยู่ด้านหลัง องค์พระใหญ่นี่สมเด็จองค์ปฐม ตอนนี้อากาศร้อนมากๆเลย อากาศร้อนมากๆช่วงนี้เพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงเดือนเมษา ร้อนมาก คลิปจนหน้าดำหน้าแดงหมดเลย ตระเวนตะลอนทัวร์ถ่ายคลิป มาให้คุณผู้ชม ได้ ให้ดูบรรยากาศ เดี๋ยวไปทำบุญซะหน่อย ช่วยค่าน้ำค่าไฟวัด เดี๋ยวทำบุญซะหน่อย สัก20 บาท เป็นค่าน้ำค่าไฟ ชำระหนี้สงฆ์วัด เรียบร้อย สาธุ สาธุ ขอให้รวยๆเฮงๆ ทำบุญตามกำลังศรัทธาเรามีน้อยเราก็ทำน้อย บุญตามกำลังศรัทธา
ถ้าดูคลิปจบแล้ว รบกวนมากดติดตามให้ช่องพี่บ่าวเชษตะลอนทัวร์ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ
ดีมาก
เอ้าอยู่ไส
ตอนนี้ผมก็ทำบุญเสร็จแล้วนะครับทำบุญถ่ายรูปอะไรเสร็จเดี๋ยวเรากำลังจะไปเที่ยวที่ใหม่ต่อ
เอ้าบ่ได้ถอดโทรศัพท์ไปตัวทำแม่นถ่ายรูปก็คือสิบ่ได้ดอกนี่
ตอนนี้กำลังจะไปที่ใหม่แล้วเพราะว่าวัดตอนนี้ก็บ่าย 3:30แล้วเดี๋ยววัดจะปิดแล้วก็เลย ไปที่ใหม่ก่อน กำลังจะไปที่ใหม่ โอ้มีคนมาเที่ยวอยู่ เพิ่นมีรถ2 คัน อันนี้จุดชมวิวสวยๆโอ้โห
โอ๊ยแม่งใหม่ โอ้ยได้อารมณ์ไหม โอ๊ยแม่งใหม่ ไอ้นี่มันตอม
ถ้ำแก้วกาญจนา
นะเคยเห็นคนยางไป
อันนี้ทางลงไปถ้ำแก้วกาญจนาพิเศษ
ทางลง
ปะ คาถาบูชากุมารไอ้ไข่
ทางลง
ถ้ำแก้วกาญจนาพิเศษ เรากำลังเดินไปชมถ้ำ โอ้มันจะเป็นหิน คล้ายๆครับ คล้ายๆกับเขาระเบิดหิน หรือว่ามันเป็นธรรมชาติแบบนี้มั้ง มันเป็นธรรมชาติแบบนี้ เหมือนกับเขาระเบิดหิน
อันนี้วัดเนี่ย เผื่อมี เพราะมันอยู่ในถ้ำเผื่อมี งูมีอะไร โอ้ยหอน
ตอนนี้เดินออกมาจากถ้ำแล้วกำลังเดินลง ไปในถ้ำเมื่อกี้นี้ไฟมันดับ ก็เลยไม่ได้ลงไปในถ้ำเลย
ก็เลยไปไม่ถึง ก็เลยต้องขึ้นมา
เดี๋ยวเราไปชมวิว เราไปชมวิวดีกว่า ไปชมวิวตัวนี้ดีกว่า
พี่น้อยถ่ายเยอะ
อันนี้เป็นจุดชมวิว
พี่น้อยถ่ายเยอะก็ไม่มีคนดู
จุดชมวิว สวยๆภายในวัดถ้ำแก้วกาญจนา มองเห็นอันนี้ด้วย
มองเห็นอยู่ภูเขา เราก็นั่งพักเอาแรงตรงนี้แล้วมันเย็นดี
ลมพัดเย็นดีมากเลย
ที่จริงก็อยากจะไล่สดตรงนี้นะแต่ว่า
ว่าอยู่ริมหน้าผา
เวลามันมีจำกัดเราก็เอาแค่นี้ เนาะ พิเชษ
ตอนนี้กำลังขับรถลงจาก ยอดเขาวัดถ้ำแก้วกาญจนาแล้ว สำหรับคลิปนี้ก็พอแค่นี้ก่อนนะครับ ดูคลิปนี้จบแล้วอย่าลืมกดติดตามช่องบ่าวเชษกินเที่ยวตลอนทัวร์ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากๆ ไปต่อดีกว่า กันคลิปหน้านะครับ ขอบคุณที่ดูคลิปนี้ ขอบคุณที่ดูวิดีโอนี้จนจบ